สวัสดีครับทุก เอฟ ซี อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นของเรือใบสีฟ้า manchestercity นะครับ เกมนัดล่าสุดนะครับบุกไปที่เอลแลนโรดบ้านของลีดส์ยูไนเต็ดครับแต่ว่าสามารถชนะได้แบบหายห่วงสามประตูต่อหนึ่งเก็บสามแต้มสำคัญไล่ล่าแย่งแชมป์กับทางด้านของอาร์เซนอลต่อไปนะครับจากที่เคยโดนฉีกมาแปดตอนนี้ขยับเหมือนเดิมที่ห้าคะแนนแล้วก็ถีบเอานิวคาสเซิลนะครับตกหล่นลงมาจากรองจ่าฝูงสำเร็จนะครับเราจะมาคุยกันในประเด็นของเรือใบสีฟ้ากันและผมก็คัดมาเนื้อเนื้อเน้นเน้นสี่ประเด็นหลักเลยนะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของอีกาด้วยครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ในเกมเที่ยวล่าสุดเลยของเรือใบสีฟ้านะครับถือว่าเป็นเกมที่สำคัญมากๆนะครับพวกเขาห้ามพลาดนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านั้นอาร์เซนอลสามารถคว้าสามแต้มได้แล้วนะครับลองถ้าพลาดสิครับโอ้โหบอกเลยว่าดูไม่จืดจริงๆแล้วมันจะต่อยอดความมั่นใจให้กับทางด้านของอาร์เซนอลด้วยนะครับเกมแรกหลังจากที่พักเบรกทีมชาติมาเดือนครึ่งเนี่ยมันน่าสนใจตรงนี้ครับว่าเครื่องยนต์ของเรือใบสีฟ้าจะเป็นยังไงจะเย็นไหมหรือว่าจะร้อนอย่างต่อเนื่องสุดท้ายเราก็ได้เห็นว่าเรือใบสีฟ้าก็ยังเป็นเรือใบสีฟ้าที่เพียบไปด้วยคุณภาพแม้ว่าจะไม่ได้หวดชุดใหญ่ร่วมกันมาเดือนครึ่งแล้วก็ซ้อมกันยังไม่ถึงห้ามื้อด้วยกันแต่นักเตะซิตี้ก็ยังเหมือนเดิมโดดเด่นในเรื่องของทีมเวิร์กโดดเด่นในเรื่องของคุณภาพการผ่านบอลการหาวิธีในการเจาะคู่แข่งก็ยังเหมือนเดิมรวมไปถึงการฉกฉวยโอกาส ที่มี แล้วทำได้ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในลูกที่ลีดส์พลาด พอลีดส์พลาดปุ๊บโอ้โห แมนซิตี้เข้าทำทันทีลงโทษลีดส์ทันทีครับ มันเป็นเกมที่ลีดส์ยูไนเต็ดของเจสซี่มาร์ชครับทำได้ดีนะครับ วิ่งแบบบ้าพลังใส่กันเต็มคาราเบลเลยแต่สิ่งหนึ่งที่มันแตกต่างระหว่างทีมระดับไซส์กลางๆค่อนไปทางเล็ก กับทีมใหญ่ที่ลุ้นแชมป์มันคือเรื่องของการทำประตูครับต่อให้ว่าคุณจะเล่นได้ดีมากน้อยเพียงใดแต่มันจะชี้ขาด ตัดสินเกมกันตรงที่ว่าประตูใครทำได้มากกว่านี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วนักเตะของซิตี้มีทีเด็ดกันมากๆครับในแต่ละคนทั้งคนผ่านบอลเป็นจุดเริ่มต้นคนที่ช่วยประสานงานทั้งซ้ายขวาตรงกลางคนที่คอยถวายพานทองเปิดแอสซิสต์ให้กับเพื่อนมากันครบพร้อมหน้าพร้อมตาคนแอสซิสต์ในเกมล่าสุดก็เป็นแจ็คกิลลิชที่ทำได้สองแอสซิสต์นะครับคนเบิกร่องที่ทำให้ซิตี้เนี่ยปลดล็อกความกดดันก็เป็นโรดรีนะครับกองกลางที่เติมขึ้นมารวมไปถึงหน้าที่เครื่องจักรถล่มประตูอย่างเออร์ลิง บรอท ฮาแลนด์ก็ทำได้สองเม็ด เป็นเกมที่ยอดเยี่ยมนะครับเรือใบยังคงโชว์ฟอร์มได้โหดปิดเกมได้ดีฉวยโอกาสได้ดีออกตัวได้เยี่ยมเร่งจังหวะตั้งแต่นาทีแรกไปจนถึงสุดทางครับเรียกได้ว่านี่คือเกมที่ซิตี้เหมาะสมและก็คู่ควรสำหรับการได้สามแต้มกลับมาเล่นในเกมลีกอีกครั้งในรอบหนึ่งเดือนเศษได้สามแต้มไล่จี้อาร์เซนอลต่อไปและพร้อมที่จะเร่งเครื่องไปเรื่อยๆครับตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ยังต้องลุ้นกันสนุกเลย ส่วนประเด็นที่สองครับความกระหายในการเล่นของเออร์ลิง บรอท ฮาแลนด์ครับนี่คือนักเตะที่เอาตรงๆผมก็แอบเห็นอกเห็นใจฮาแลนด์อยู่เหมือนกันครับที่ไม่ได้ไปโชว์ฝีเท้าโชว์ความสามารถโชว์ความโหดเหี้ยมของตัวเองนะครับในเวทีระดับฟุตบอลโลกเที่ยวล่าสุดนะครับบรรดาเพื่อนร่วมทีมดาวดังคนอื่นๆนะครับต่างไปเล่นกันที่ประเทศกาตาร์นะครับแต่เออร์ลิง บรอท ฮาแลนด์ต้องอยู่ที่บ้าน ไม่ได้ไปไหนครับเพราะว่าชาติของเขาไม่ได้ผ่านการเล่นไปสู่ในรอบสุดท้ายครับเราก็ไม่รู้ว่าครั้งต่อไปเนี่ยนอร์เวย์จะมีสิทธิ์หรือเปล่าถ้าเปรียบเทียบเอาเฉพาะแค่ว่าแถบสแกนดิเนเวียนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประเทศนอร์เวย์ สวีเดนเดนมาร์กฟินแลนด์นอร์เวย์ยังเป็นรองทั้งสวีเดนและก็เดนมาร์กนะครับ เพราะว่าอะไรทรัพยากรมันน้อยและดูจากองค์ประกอบรอบด้านแล้วมันยังต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งกว่าจะไปถึงขั้นฟุตบอลโลกแต่ถ้าเป็นเวทียุโรปเนี่ยอันนี้โอเคครับดังนั้นการที่ฮาแลนด์ไม่ได้ไปเตะในฟุตบอลโลกเนี่ยมันสร้างความกระหายในการเล่นให้กับเขาเขาอยากที่จะลงเล่นและปล่อยของครับซึ่งทีมที่ซวยเนี่ยก็คือลีดส์ยูไนเต็ด เราได้เห็นว่าฮาแลนด์ก็ยังคงเป็นฮาแลนด์ที่มีความโหดเหี้ยมสุดๆมีจังหวะเมื่อไหร่เขาไม่พลาดแม้ว่าจะเป็นการ tap in ง่ายๆแต่ลูกนั้นมันก็ต้องใช้ความเข้าใจเกมการหาตำแหน่งหาพื้นที่แล้วก็ยิงมันให้เด็ดขาดครับแล้วฮาแลนด์เองก็ทำมันได้สิ่งหนึ่งที่ผมชอบในตัวของฮาแลนด์ครับคือเขาโฟกัสอยู่ในเกมตลอดเวลา เขาเล่นเพื่อทีมอย่างแท้จริงเขาเอาทุกดอกใส่เต็มทุกจังหวะมุ่งมั่นทุก play แล้วก็สามารถทำประตูได้อย่างต่อเนื่องเกมนัดนี้ทำไปสองประตู ตอนนี้แตะหลักยี่สิบไปแล้วนะครับแล้วก็มีโอกาสในการที่จะพุ่งพรวดทะลุไปถึงสี่สิบประตูนะฮะเพราะว่าตอนนี้ยังเหลือ matchday หรือว่าคิวการแข่งขันอยู่ที่ยี่สิบสามประตูแล้วถ้าหากว่าเราคิดค่าเฉลี่ยแบบหนึ่งเกมมีหนึ่งลูกเนี่ยอันนี้ทะลุสี่สิบประตูได้เลยครับแล้วมันมีโอกาสด้วยแล้วคู่แข่งทีมต่อไปคือเอเวอร์ตันโอ้โหตอนนี้เอเวอร์ตันอยู่ในช่วงหัวตกนะครับความมั่นใจสูญเสีย และเกมรับเสียประตูค่อนข้างง่ายด้วยนะครับง่ายกว่าลีดส์ยูไนเต็ดด้วยซ้ำไปมีโอกาสนะครับที่จะได้เห็นว่าแมนซิตี้ถล่มเอเวอร์ตันชนิดที่ว่า ห้าศูนย์ หกศูนย์ ได้เลยนะครับถ้าเอเวอร์ตันยังคงอ่อนปวกเปียกในเรื่องของเกมรับแบบนี้แล้วเราก็อาจจะได้เห็นฮาแลนด์ยิงประตูต่อเนื่องแล้วก็ขยับสถิติขึ้นไปเรื่อยๆครับซึ่งนาทีนี้ร้านผู้ถูกกฎหมายวางตัวให้ฮาแลนด์เป็นเต็งจ๋าเต็งเดียวๆแบบไร้คู่แข่ง อัตราต่อรองนะครับในการที่จะได้ดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้เขาอยู่ที่ หนึ่ง แปด หนึ่งขีดแปด นะครับเอาขนม แปด ชิ้นไปแลก หนึ่ง ชิ้น ในขณะที่เต็งสอง ก็คือแฮร์รี่เคนกองหน้าตัวเก่งของสเปอร์นะครับมีราคาอยู่ที่ สิบขีดหนึ่ง เอาขนม หนึ่ง ชิ้นไปแลก สิบ เห็นความแตกต่างกันไหมครับโอ้โหแตกต่างราวฟ้ากับเหวเลยเพราะว่าฮาแลนด์นาทีนี้หยุดยากจริงๆครับประเด็นที่สามนะครับแจ็คกรีลิชต้องใส่พลังลงไปอีกสักนิดหนึ่งครับ ก่อนหน้านี้ทุกคนเคยได้ยินนะครับกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในตัวของแจ็คกรีลิชว่ามันต้องดีกว่านี้คุณทำได้ดีกว่านี้หนึ่งร้อยล้านปอนด์ของคุณเนี่ยมันต้องว้าวกว่านี้ โอเคละมันมีหลายเกมนะครับที่แจ็คกรีลิชทำได้อยู่ในมาตรฐานที่ดี ฟอร์มการเล่นถือว่าโอเค ไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ดีสุดแต่เกมล่าสุด มันคือเกมที่แจ็คกรีลิชพิสูจน์ได้ว่าเขาสามารถสร้างคุณประโยชน์สร้างโอกาสทำให้ทีมได้ประตูได้ ภาพที่เขากำสองหมัดแสดงความสะใจตอนที่ทีมได้ประตูจากการเปิดแอสซิสต์ของเขาสองลูกเนี่ยมันคือการปลดปล่อยค่อนข้างเยอะมากครับเพราะว่าอะไรที่ผ่านมาเขาโดนวิจารณ์อยู่หลายต่อหลายครั้งแทบจะอยู่ในสปอตไลท์ของบรรดากูรูบรรดาสื่อในเวลาที่แจ็คกรีลิชไม่ดีเขาจะเป็นตัวระดับต้นๆเลยครับที่จะอยู่บนหน้าปัดของสื่อทุกแขนงทั้งออฟไลน์และก็ออนไลน์เพราะว่าอะไรครับหนึ่งร้อยล้านปอนด์นะครับ พอมันเป็นนักเตะค่าตัวหนึ่งร้อยล้านปอนด์ มันทำให้เขาถูกจับจ้องมากเป็นพิเศษซึ่งเขาต้องเล่นได้ดีแบบโคตรดีในแต่ละเกม แต่ในเกมล่าสุดมันคือการปลดแอกนะครับทำได้สองแอสซิสต์และทำให้ทีมมีเปอร์เซ็นต์ในการผ่านบอลมากกว่าหลายๆเกมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับผมก็เห็นด้วยกับเป๊ปเหมือนกันที่เป๊ปเคยบอกว่าแจ็คกรีลิชจะต้องมีความทะเยอทะยานในตัวเองมากกว่านี้ เขารู้แหละว่ากรีลิชเก่งขนาดไหนเขารู้แหละกรีลิชเป็นนักเตะที่เพียบไปด้วยพรสวรรค์สูงขนาดไหนแต่ถ้าคุณขาด แรงทะเยอทะยานที่ดี คุณก็อาจจะไม่ได้ยืนอยู่ในจุดที่มันสูงที่สุดดีที่สุด ก็ได้นะครับนี่คือสิ่งที่เป๊ปพยายามที่จะกระตุ้นปลุกเร้าลูกทีมของเขาที่ชื่อว่าแจ็คกรีลิชถ้าหากว่าแจ็คกรีลิชมี mindset มีแรงปรารถนามีความทะเยอทะยานมีความกระเฮี้ยนกระหือรือได้เหมือนฮาแลนด์บอกเลยว่าแจ็คกรีลิชยังสามารถปล่อยของดีๆให้เราได้เห็นมากกว่านี้อีกเยอะเลยครับและอาจจะเป็นจิ๊กซอว์สำคัญด้วยนะครับที่ทำให้ซิตี้ประสบความสำเร็จในซีซั่นนี้ครับประเด็นที่สี่สุดท้ายนะครับคนที่ผมอยากจะพูดถึงมากที่สุดครับคือเจ้าหนูริโก้ ลูอิส เด็กดาวรุ่งวัยเพียงสิบแปดปีครับนาทีนี้เขาอยู่ในสายตาของเป๊ปเรียบร้อยนะครับความจริงอยู่ในสายตาแหละจากครั้งก่อนๆที่เราได้เห็นว่าเขาก็มีชื่ออยู่ในตัวสำรอง ลงเล่นในฐานะตัวสำรอง แล้วก็สร้างชื่อในเวทีแชมเปี้ยนส์ลีกกับเซบีย่าคงจำกันได้ แล้วในเที่ยวก่อนหน้านั้นนะครับก็คือการลงเล่นเจอกับลิเวอร์พูลนะครับในศึกคาราบาวครับโอ้ฟอร์มดีด้วยครับนิ่งเนียนละเอียดทั้งๆที่เป็นเด็กหนุ่มและต้องเจอกับทีมยักษ์ใหญ่ทีมที่ดีที่สุดอีกทีมหนึ่งอย่างลิเวอร์พูลครับเกมล่าสุดเจ้าหนูริโก้ ลูอิสนะครับสร้างสถิติเป็นนักเตะอังกฤษอายุน้อยที่ลงเล่นในเวทีพรีเมียร์ลีกให้กับซิตี้ชุดใหญ่ ด้วยวัยเพียง สิบแปด ปีกับอีก สามสิบเจ็ด วัน เป็นแข้งอายุน้อยชาวอังกฤษต่อจากไมเคิลริชาร์ดที่เคยทำได้เมื่อปี สองพันหก อายุ สิบเจ็ด ปีกับอีก สามร้อยสิบเจ็ด วัน เมื่อคุณเป็นนักเตะดาวรุ่งอายุเพียงแค่ สิบแปด ปี แล้วสามารถสอดแทรกมาเป็นตัวจริงให้กับทีมได้ แล้วยังรวมไปถึงการถูกจับมาเล่น ตำแหน่งกองกลางซึ่งมันยากมาก รายล้อมรอบด้านด้วยบรรดารุ่นพี่ที่เพียบไปด้วยคุณภาพ อย่างโรดรี อิลคาย กุโดกัน เควิน เดอบรอย แต่ริโก้ ลูอิสเล่นเหมือนร่วมงานกันมามามากกว่า ห้าถึงสิบ ปี คือเล่นได้เนียนตามากนะครับ เล่นเกมรับอย่างชาญฉลาด รู้จักการเอาตัวรอด มีความเข้าใจเกมสูงมากครับ และที่สำคัญเลยนะครับ เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับนักฟุตบอลที่ดี ก็คือกึ๋นที่ยอดเยี่ยม เด็กคนนี้มีฮะ ดังนั้นบอกเลยจำชื่อนี้ไว้ให้ดีๆนะครับ จะเป็นเด็กที่พุ่งขึ้นมา แล้วจะก้าวเข้าสู่การเป็นกำลังคนสำคัญของเรือใบสีฟ้าได้เหมือนกับฟิลโฟเดน ถัดจากฟิลโฟเดนเนี่ยมันยังไม่ชัด โคพาเมอร์อาจจะโอเค แต่เด็กคนนี้ผมบอกเลย โอ้เจ๋งจริงนะครับ เป็นเด็กที่มีของและเป๊ปใช้แล้วด้วยครับ และจะคาดว่าจะใช้แบบยาวๆด้วยนะครับ และตอนนี้คนที่สะดุ้งที่สุดคือใคร คายวอลเกอร์ นะครับ เขามี เด็กคลื่นลูกใหม่ที่พร้อมที่จะทับคลื่นลูกเก่าอย่างเขาแล้วนะครับ ดังนั้น บอกเลยซิตี้ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปเสียเงินก้อนซื้อ ฟูลแบ็กด้านขวาคนใหม่แล้ว เพราะว่าริโก้ ลูอิสยืนระยะได้อย่างสบายๆอีกยาวไกลนะครับ ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับ ชื่นชอบในแนวทางนี้ แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของอีกาด้วยครับ เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ